สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาเจอกันนะคะในหัวข้อไลฟ์ที่ว่าดูแลใจยามเราสูญเสีย เชื่อเลยค่ะว่าหลายคนไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นในชีวิต การที่เราต้องจากใครบางคนที่เป็นคนที่เรารักมากๆ มันอาจจะเหมือนว่าวันหนึ่งที่คุณตื่นขึ้นมา แล้วคุณกลับพบว่าคนที่เรารักเขาไม่อยู่ในชีวิตเราแล้ว มันเหมือนหัวใจสลาย มันเหมือนเราไม่รู้จะไปต่อข้างหน้ายังไง ตู่เคยผ่านสภาวะเช่นนั้นค่ะ แล้วก็ วันนี้มีความรู้สึกว่าอยากจะแบ่งปัน ในเทคนิควิธีที่เราอยากจะกลับมาดูแลใจของเรา เพื่อให้เราก้าวไปข้างหน้าได้ แม้ว่าคนที่เรารักเขา อาจจะไม่ได้อยู่เคียงข้างของเรากัน เขาอาจจะไม่ได้อยู่เคียงข้างเรานะคะ สิ่งที่ตู่อยากมาแบ่งปันเนี้ยค่ะ การที่เราจะกลับมาเยียวยาหัวใจ การที่เรากลับมาดูแลใจ เวลาใครบางคนที่เรารักจากไป ไม่ใช่เพื่อให้เราลืมเขานะคะ แต่เพื่อให้เราอ่ะสามารถจดจำความสวยงามของความรัก จดจำช่วงเวลาดีๆที่เรามีต่อกัน และรวมถึงให้เราสามารถเดินหน้าไปข้างหน้าได้อย่างมีพลัง แล้วเทคนิควิธีที่ตู่จะมาแชร์วันนี้ค่ะ จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราอ่ะแปรเปลี่ยนความเศร้าเสียใจ ความหมดหวัง ให้กลับมาเป็นพลัง ให้กลับมาเป็นความรักที่คุณมอบต่อคนที่คุณรักและคุณมอบต่อตัวเอง ตู่เองเป็น Master of Self Love and Healing ค่ะ ตู่ทำงานในการดูแลโลกภายในในการดูแลจิตใจมามากกว่า แปด ปี และก็ได้เรียนรู้ในเรื่องของการ manifestation ด้วย แล้วมันเชื่อมโยงกันค่ะ เวลาที่เราดูแลใจทำงานภายในของเรา เราจะ manifest เสกสร้างชีวิตที่เราต้องการได้อย่างง่าย ได้อย่างอยู่ในโฟลว์ของความเบาสบาย ตู่ก็เลยอยากที่จะมาแบ่งปันค่ะ ว่า เวลาที่ เราอยู่ในภาวะที่เราเศร้าเสียใจ เราจะดูแลจิตใจของเราได้ยังไงบ้าง การที่ เรา สูญเสียคนที่เรารักไปนะคะ ตู่เข้าใจเลยว่ามันเหมือนโลกมัน โลกมันแตกสลายอะ เพราะในตอนที่ ตู่อายุตอนยี่สิบ เป็นช่วงที่เจอข่าวร้ายที่โลกพังสลายค่ะ นั่นคือตอนที่คุณพ่อเสียชีวิต แล้ว คุณพ่อคือคนที่ตู่รักมากๆ แล้วพอรู้ข่าวอะค่ะ มันเหมือนโลกดำมืด ตู่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตอนนั้นตู่เดินทางจากกรุงเทพเพื่อไปพิษณุโลกนะคะ ซึ่งเป็น ไปรับศพคุณพ่อไปงานศพคุณพ่อที่นั่น ตู่จำไม่ได้ด้วยซ้ำว่าตู่ไปยังไงค่ะ ตู่ไปยังไงไปกับใคร ตอนนั้นอายุใกล้ๆจะยี่สิบแล้วค่ะ แล้วอยู่ดีมันกลายเป็นสภาวะช็อก สภาวะที่แบบมันเหมือนโลกทั้งใบพังคลืน มันเป็นความ มืดดำ แล้วก็จำไม่ได้จนต้องถามคุณแม่ว่า เอ๊ะ ตอนนั้นน่ะ เราไปกันยังไง แล้วช่วงนั้นก็ยังเป็นช่วงที่ตู่ยังไม่ได้เรียนรู้เรื่องโลกภายใน ไม่ได้เรียนรู้เรื่องการดูแลจิตใจของตัวเอง แล้วอีกเหตุการณ์หนึ่งค่ะ ซึ่งเป็นครั้งที่ตู่รู้สึกสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็คือตอนที่คุณย่าเสียชีวิต คุณย่าเป็นคนที่เลี้ยงตู่มาตั้งแต่เล็กๆค่ะ แล้ว คุณย่าอยู่ที่ สถานดูแล ผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ตู่ก็ได้รับโทรศัพท์ ที่ทางโรงพยาบาลโทรมาแจ้ง แล้วมันคือแบบมันเหมือนตัวชามือชาทำอะไรไม่ถูก มันมีแต่ภาวะที่แบบ นิ่ง อึ้งไปค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยด้วยความที่ตู่ได้เรียนรู้เรื่องการดูแลจิตใจ ดูแลโลกภายใน ตู่ก็สามารถที่จะดูแลจิตใจของตัวเองพาตัวเองกลับมา ให้มีพลังใจจะกลับพาตัวเองกลับมาดูแลจัดการงาน ศพของท่าน แล้วก็ สามารถที่จะดูแลจิตใจของตัวเองหลังจากภาวะนั้นนะคะ ก็เลยอยากที่จะใช้ช่วงโอกาสเนี้ยแหละ ที่เราหลายคนนะคะ ก็เจอภาวะสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ เพื่อให้เราได้มา กลับมาดูแลใจของเรา ให้เราได้ปลดปล่อยความโศกเศร้า และให้เราได้แปลเปลี่ยน ความรู้สึกนี้ค่ะ ให้กลายเป็นพลังความรัก ให้เป็นพลังที่เราจะสามารถที่จะก้าวเดินต่อไปข้างหน้านะคะ เวลาที่เราสูญเสียใครบางคน แน่นอนที่สุดเรารู้สึกโศกเศร้าเสียใจ แล้วคุณรู้ไหมคะว่าถ้าเราเก็บความโศกเศร้าเสียใจไว้นานๆ สิ่งนี้มันจะแปรเปลี่ยนเป็น พลังงานลบที่มันค้างอยู่ในเซลล์ของเราค่ะ ความรู้สึกโศกเศร้า นะคะ ถ้าเรามีสิ่งนี้นานๆ มันจะทำให้เราได้ รู้สึกหดหู่ รู้สึกเศร้าหมอง และทำให้เราบางทีเราก็ร้องไห้ออกมาโดยไม่มีสาเหตุ และท้ายที่สุดมันทำให้เราขาดพลังในชีวิตค่ะ ในเชิงของแพทย์แผนจีนนะคะ และก็ในศาสตร์ของทาง เอ็น แอล พี นะคะ ซึ่งเป็นศาสตร์ที่ศึกษาเรื่องของคนสำเร็จนะคะ มีการระบุไว้ค่ะว่าเวลาที่เราอยู่ในความเศร้านานๆ มันจะกระทบต่ออวัยวะ ปอดของเรานะคะ แล้วมันก็จะกระทบในเรื่องของการหายใจ กระทบในเรื่องของการดูแลภูมิคุ้มกันของตัวเรานะคะ ดังนั้นเนี่ยถ้าอยู่ในสภาวะเศร้าเป็นเวลานานนะคะ เราก็อาจจะเจอภาวะที่หายใจสั้น หายใจติดขัดนะคะ อาจจะมีการ แน่นหน้าอก แล้วก็จะมีภาวะของ เอ่อรู้สึกอ่อนเพลียเหนื่อยล้านะคะ แล้วก็เจ็บป่วยง่าย แล้วก็ท้ายที่สุดมันอาจจะกระทบในเรื่องของภูมิคุ้มกันของตัวเอง ดังนั้นดีกว่าไหมคะ ในการที่เราจะปลดปล่อยความโศกเศร้านั้นไป และให้เราได้รับรู้ ถึงความเศร้านั้นน่ะ อย่างที่เรามีสติรู้ตัว แล้วท้ายที่สุดเราสามารถแปลเปลี่ยน ความเศร้าเนี้ยให้เป็น พลังงานของความรัก และให้เราได้เก็บไว้ซึ่งความรักไว้ในใจนะคะ เอบราฮัม ฮิกส์ค่ะ ซึ่งเป็นอาจารย์ด้านกฎแรงดึงดูดพูดไว้ว่านะคะ คนที่จากเราไปค่ะ จริงๆแล้วเขาไม่เคยจากเราไปไหนค่ะ เขาแค่แปลเปลี่ยน ไปสู่อีกสภาวะหนึ่ง เป็นสภาวะที่ไม่ได้มีรูปร่างนะคะ และเขาก็ยังรักเราอยู่ ใน พื้นที่จากพื้นที่ที่ที่เขาอยู่นะคะ ดังนั้นเนี่ยการที่เราจะมาเยียวยาดูแลใจของตัวเรา เน้นเลยค่ะ ไม่ใช่เพื่อให้เราลืมคนที่เรารัก แต่เป็นการให้เราได้เปิดหัวใจของเราค่ะ แล้วก็รับพลังงานความรักที่ยังคงอยู่ รู้ไหมคะว่าเวลาที่เราเศร้าค่ะ ถ้าในเชิงของพลังงาน นั่นหมายความว่าตัวเราอ่ะกำลังสั่นสะเทือนในคลื่นของความเศร้าออกไปค่ะ และเวลาที่เราสั่นสะเทือนคลื่นความเศร้าออกไป คนที่เรานึกถึง เขาก็รับรู้ถึงพลังงานนั้น แม้ว่าเขาไม่ได้มีชีวิตอยู่ในโลกใบนี้นะคะ กระแสพลังงานที่เราส่งออกไป มันส่งถึงกันค่ะ เพราะเขาเปลี่ยนแค่รูปร่าง เปลี่ยนแค่ฟอร์มไปสู่อีกสภาวะหนึ่ง หรืออ่ะถ้าเรายกตัวอย่างที่ง่ายขึ้นกว่านั้นค่ะ ถ้าคุณอยู่ในความโศกเศร้า คุณสั่นสะเทือนความเศร้าออกไปค่ะ คนที่อยู่รอบข้างคุณ คนในครอบครัวที่เขายังอยู่ เขารับรู้ได้ค่ะ ถึงความเศร้านั้น หรือแม้แต่เพื่อนของคุณ คนในที่ทำงานนะคะ ดังนั้นมาเรียนรู้วิธีนี้กันนะคะ โดยการที่เราอะค่ะ เริ่มอนุญาตให้ตัวเองรู้สึกนะคะ หลายคนอาจจะมีคำถามบอก เออ ฉันก็อยากจะปลดปล่อยความเศร้าออกไปนะ แต่ฉันไม่รู้ว่าทำยังไงนะคะ สิ่งแรกเลยค่ะ อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกค่ะ รับรู้ว่าตอนนี้ฉันรู้สึกอะไรค่ะ เวลาที่คุณอนุญาตให้คุณได้รู้สึกนะคะ มันจะเป็นการเปิด เป็นการเปิดหัวใจคุณออกค่ะ ให้คุณนะได้โอบรับความรักเข้ามาหาตัวเองอีกครั้งหนึ่ง ทางเชิงของวิทยาศาสตร์นะคะ HeartMath Institute นะคะ สถาบันที่เขาศึกษาเรื่องการทำงานของหัวใจนะคะ มีการระบุไว้ค่ะว่าเวลาที่เราปล่อยให้อารมณ์นะคะ ได้เคลื่อนออกไป อารมณ์ลบที่เรารับรู้อยู่ ถ้าเราปลดปล่อยอารมณ์ลบออกไป โดยที่เราไม่ได้ต้านทาน มันจะทำให้หัวใจของเราอะค่ะ กลับไปสู่สภาวะที่สงบสอดคล้อง แล้วร่างกายของเราค่ะ จะกลับมาสู่ความสงบ จะมีฮอร์โมนของความสุขที่หลั่งมาในร่างกายมากขึ้นนะคะ หลายคนพอบอกว่าให้เรารับรู้ความรู้สึก ก็จะนึกถึงว่าเวลาที่เรารู้สึกเศร้า เวลาที่เรารู้สึกเสียใจ เราก็ร้องไห้ ถูกไหมคะ นั่นคือธรรมดาของมนุษย์เราเนาะ เราเสียใจ เราร้องไห้ นั่นเป็นเรื่องธรรมดามากๆ แต่บางคนค่ะ กลัวร้องไห้ กลัว กลัวในการที่จะให้คนเห็นน้ำตานะคะ บางคนกลัวว่าการร้องไห้มันคือการที่เราอ่อนแอ แต่จริงๆแล้วค่ะ การที่เรา ร้องไห้ให้น้ำตาเราไหลออกมา มันเป็นการเคลียร์สิ่งที่ไม่ใช่ความรักค่ะ ให้ไหลออกไป มันเป็นการปลดปล่อย ถ้าในเชิงของอารมณ์นะคะ มันเป็นการปลดปล่อยความรู้สึกแย่ ความรู้สึกไม่ดีออกไป ในเชิงของพลังงานเช่นเดียวกันนะคะ มันก็เป็นการปลดปล่อยพลังงานที่มันไม่จำเป็นสำหรับคุณออกจากร่างกายของคุณ แล้วตู่ชอบโค้ดคำพูดอันนึงค่ะ ของอาจารย์ตู่นะคะ เจเน็ต แอตวูด ที่บอกว่าเวลาที่เราร้องไห้ค่ะ มันเป็นการขจัดสิ่งที่ไม่ใช่ความรักออกไป นะคะ ดังนั้นค่ะ อยากชวนเราให้ได้เปิดหัวใจให้เราได้รับรู้ความรู้สึกนะคะ เวลาที่คุณโศกเศร้าเสียใจร้องไห้ค่ะ มีเวลาอยู่กับตัวเอง ให้เวลาส่วนตัวกับคุณ แล้วรับรู้บอกกับตัวเองเลยว่าเนี่ยคือช่วงเวลาที่ฉัน อยากที่จะแสดงออก ถึงความโศกเศร้าเสียใจ แล้วก็ให้เราได้ให้ตัวเองได้ร้องไห้ แล้วอยู่กับตัวเองค่ะ เวลาที่เราทำแบบนี้นะคะ จะทำให้เรารู้สึกเบาขึ้น ใจเราจะเบาขึ้น แล้วถ้าคุณบอกว่า เออ ลองไม่หยุดเลยอ่ะ เป็นเวลาหลายวัน ก็ให้เวลาตัวเองค่ะ มันคือการที่เรายอมรับความรู้สึกที่เรารู้สึกค่ะ โดยไม่ต้านทาน และเวลาที่เรารับรู้ถึงความรู้สึกโดยไม่ต้านทานอ่ะ มันจะทำให้เราอ่ะปลดปล่อยตัวเองออกจากสภาวะความรู้สึกโศกเศร้าได้ไวขึ้น เวลาที่ เราโศกเศร้าอะค่ะ สิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นเนาะ เวลาที่เราสูญเสียคนที่เรารัก มันคือสภาวะช็อกอะค่ะ มันคือสภาวะช็อกที่ คุณไม่ได้คาดคิดว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น หรือแม้คุณอาจจะทำใจมาก่อน แต่เวลาพอสถานการณ์เกิดขึ้นจริงๆค่ะ มันเป็นสภาวะช็อกที่คุณ ปฏิเสธอะว่าเหมือนมันไม่จริง ฉันไม่ได้อยากให้สิ่งนี้เกิดขึ้น แล้ว จิตใจของเรารับรู้สิ่งนี้เสมือนว่ามันคือสภาวะช็อกหรือเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น แล้วเวลาช็อกมันคือการที่ระบบข้างในของเรามันชัตดาวน์ปิดตัวลงค่ะ ดังนั้นมันถึงทำให้เกิดความรู้สึกหมดพลัง มันทำให้เราเหมือนมีความรู้สึกว่า มันไม่มีกระจิตกระใจอยากทำอะไร มันนึกไม่ออกเลยว่าความสุขมันคืออะไร มันนึกไม่ออกเลยด้วยซ้ำว่าอะไรที่จะเป็นแรงกระตุ้นทำให้ฉันอยากเดินหน้าต่อนะคะ ดังนั้นมันถึงจำเป็นค่ะ ในการที่เราต้องเคลียร์สภาวะช็อกนี้นะคะ Tou ได้เรียนรู้ศาสตร์อันหนึ่งนะคะ ซึ่งมันจะมีกระบวนการเฉพาะเจาะจงเลยนะคะ ในการเคลียร์สภาวะช็อก ทีเนี้ยมันเป็นมันเป็นกระบวนการที่เราจะต้องทำโดยการที่มีโค้ชหรือมี facilitator ในการพาคุณทำนะคะ ทีนี้ตู่ก็กลับมาคิดว่า เอ๊ะ แล้วมันมีวิธีอะไรบ้างที่คุณสามารถดูแลตัวเองได้นะคะ ในระดับเบื้องต้นก่อน หรือถ้าใครสนใจบอกว่าอยู่ในสภาวะโศกเศร้ามานานมาก รู้สึกตัวแหละว่าตัวเองแบบเจอสภาวะช็อกกับเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิด แล้วอยากต้องการการ support เดี๋ยวตู่จะแชร์ว่าตู่จะสามารถช่วย support คุณยังไงได้บ้างนะคะ ทีนี้ถ้าบอกว่างั้นเราดูแลตัวเองยังไงได้บ้างนะคะ วิธีนี้นะคะเป็นเทคนิคที่เราสามารถเอามาดูแลใจของเรานะคะ ด้วยความรักความเมตตา และใช้เทคนิคอันนี้ในการทำให้จิตใจเรารู้สึกเบาสบายขึ้นนะคะ สิ่งหนึ่งค่ะก็คือว่าในการที่จะทำกระบวนการนี้อยากชวนให้คุณหาพื้นที่นะคะ หาพื้นที่ส่วนตัวที่คุณอยู่กับตัวเอง แล้วก็ set intention หรือตั้งจิตว่าคุณต้องการที่จะปลดปล่อย ต้องการที่จะรับรู้และปลดปล่อยความเศร้านี้นะคะ ตั้งจิตก่อนตั้งแต่เริ่มต้น เสร็จแล้วพอหายใจเข้าค่ะ รับรู้บอกกับตัวเองค่ะว่าฉันยินดีเปิดรับ รับรู้ความรู้สึกโศกเศร้านี้ และขณะที่หายใจออกค่ะ ให้ได้ตั้งจิตบอกว่าฉันยินดีที่จะปลดปล่อยความโศกเศร้านี้ออกไปจากร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณนะคะ หายใจเข้าลึกค่ะ ตั้งจิตบอกว่าฉันยินดีเปิดรับรับรู้ความรู้สึกโศกเศร้านี้ และหายใจออกค่ะ พร้อมกับพูดในใจนะคะ นึกค่ะว่าฉันยินดีปลดปล่อยความรู้สึกโศกเศร้านี้ทั้งจากร่างกายจิตใจจิตวิญญาณ แล้วพอเรา set intention แล้วให้เราได้อยู่กับลมหายใจของเราค่ะ อย่างน้อย แปด ลมหายใจ หายใจเข้าลึก และหายใจออกยาว พอคุณทำไปสัก แปด ลมหายใจเช็คความรู้สึกของตัวเองค่ะ ว่ารู้สึกเบาขึ้นไหม รู้สึกยังไงนะคะ สามารถทำ แปด ลมหายใจในรอบที่สองได้นะคะ พอคุณทำไปแล้วนะคะ รับรู้ถึงความเบาสบายใจขึ้นนะคะ ให้คุณได้ set intention ค่ะ ให้คุณได้นึกถึงคนที่คุณรัก คนที่ คุณเพิ่งสูญเสียเขาไปนะคะ นึกถึงคนที่คุณรัก หรือถ้าใครบอกว่าสูญเสียคนนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แล้วได้มีโอกาสมาดูคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าเขาเพิ่งจากไปหรือจากไปสักระยะหนึ่งแล้ว คุณสามารถทำกระบวนการนี้ได้นะคะ หลังจากที่คุณได้หายใจเข้าและออกรับรู้ความรู้สึกโศกเศร้า และปลดปล่อยความรู้สึกนั้นออกไปค่ะ ให้คุณค่ะพาตัวเองเนาะกลับมาคอนเน็กกับหัวใจของคุณ รับรู้ถึงความรักที่คุณมี ให้กับคนที่คุณรักค่ะ และ ส่งความรักจากหัวใจของคุณ ส่งไปยังเขาค่ะ อาจจะเห็นเป็นแสงสีชมพูหรือแสงสีขาวที่ ส่องประกายออกจากกลางอกของคุณค่ะ ส่งไปยังคนที่คุณรัก แล้วเห็นเขายิ้ม เห็นเขารับรู้ถึงความรักที่คุณมีให้ และให้คุณได้รับรู้ถึงความรักที่คุณมี ให้ต่อกันและกันค่ะ คุณอาจจะเห็นตัวเองกอดหรือแสดงความรักแบบที่คุณอยากที่จะแสดงความรัก ให้กับคนที่คุณรักนี้นะคะ แล้วก็อยู่กับความรู้สึกนี้แหละสัก สองสาม นาที หรืออยู่เท่าที่คุณอยากที่จะอยู่ นี่คือการที่คุณน่ะแปลเปลี่ยนความรู้สึกที่คุณโศกเศร้า และให้ความรู้สึกโศกเศร้านั้นปลดปล่อยออกไปค่ะ แล้วเปิดหัวใจคุณคอนเน็กกับความรักที่คุณมี ต่อคนที่คุณรัก และให้เขาได้รับรู้ถึงความรักที่คุณมี และมันจะเป็นสิ่งที่สวยงามมากๆ เป็นพลังงานที่งดงามมากๆค่ะ ที่คุณส่งออกไป ให้กับเขา และนั่นหมายความว่าตัวคุณเองค่ะ ก็กำลังสั่นสะเทือนออกไปด้วยพลังงานความรัก คุณสั่นสะเทือนออกไปด้วยพลังงานที่คุณรู้สึกเต็มค่ะ เพราะเวลาที่คุณรับรู้ถึงความรัก มันคือเป็นความรัก เป็นความสวยงาม เป็นพลังงานที่ดี ซึ่งเป็นคลื่นความถี่ในระดับสูงที่คุณส่งออกไปจากหัวใจของคุณนะคะ แล้วเวลาที่คุณทำแบบนี้ค่ะนะคะ สมองก็จะหลั่งสารออกซิโทซิน ซึ่งเป็นฮอร์โมนแห่งความสุข ฮอร์โมนในการเยียวยานะคะ ช่วยลดความเครียด ช่วยให้พลังบวกต่อคลื่น พลังงานของคุณนะคะ ตอนที่ ตอนที่คุณย่าเสียนะคะ ตู่ก็ใช้วิธีนี้ล่ะค่ะ ใช้วิธีในการส่งความรัก ให้กับคุณย่า เชื่อมโยงความรักที่ตู่มี แล้วก็ส่งพลังงานความรักเนี่ย ให้คุณย่าได้เดินทาง ต่อไปในภพภูมิที่ดี นั่นคือการที่เราส่งความรัก ส่งความปรารถนาดีให้กับคนที่เรารักค่ะ ดังนั้นใครก็ตามนะคะที่อยู่ในสภาวะตอนนี้ที่เรารู้สึกว่าเราต้องการดูแลจิตใจ ตู่อยากชวนคุณได้ทำกระบวนการนี้นะคะ คุณสามารถทำซ้ำได้อย่างเรื่อยๆ จนกระทั่งใจคุณเบาลง จนกระทั่งคุณรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าถ้าเวลาที่เราสูญเสีย เวลาที่เราเศร้าเสียใจ และเราไม่เยียวยาค่ะ ความสูญเสียเนี่ยมันก็จะกลายไปเป็นเหมือนกำแพงที่กั้นเราอยู่ นะคะ แต่ถ้าเราได้มาดูแลใจของตัวเรา เราได้เยียวยาใจของเราค่ะ เราจะรู้ว่าความรักอ่ะมันไม่เคยจางหายไปไหนค่ะ ความรักที่คุณมีก็ยังคงอยู่ แล้วไม่ว่าคนที่คุณรักเขาจะจากไปไหน เขาก็ยังรับรู้ได้ถึงความรักที่คุณมี ลุยเทค่ะพูดสิ่งนี้นะคะ ว่า เมื่อคุณเชื่อว่าความรักยังอยู่ หัวใจคุณจะเริ่มเปิดอีกครั้งค่ะ และชีวิตใหม่ก็จะเริ่มต้น เพราะความรักอยู่ในทุกทุกที่ ตู่ชอบนะคะ มันเป็นคำกล่าวที่งดงามมากเลยค่ะ ว่าความรักอยู่ในทุกทุกที่ และถ้าเราเชื่อว่าความรักนั้นยังอยู่ หัวใจเราก็เปิดอีกครั้ง หัวใจเราก็จะเต็มเปี่ยมไปด้วยความรัก และชีวิตใหม่ของเรา ก็จะเริ่มต้นขึ้นนะ ถ้าใครนะคะที่ทำกระบวนการแล้ว ในเรื่องของการตั้งจิตในการรับรู้ความรู้สึก ในการที่ ปลดปล่อยความรู้สึกแล้วนะคะ ส่งความรักแล้ว คุณยังมีความรู้สึกมันยังมีอะไรที่ติดค้างอยู่ในใจนะ ตู่ชวนให้คุณได้ทำ อีกหนึ่งสิ่งนะคะ ที่คุณสามารถ ที่จะช่วยทำให้คุณรู้สึกเบาสบายใจขึ้น ทำให้คุณสามารถเก็บความรักนั้นไว้ได้นะคะ มันคือกระบวนการที่เรียกว่า letter to heaven นะคะ หรือว่าจดหมาย ถึง จดหมายถึงสวรรค์นะคะ letter to heaven ก็คือการที่ให้คุณนะคะได้เขียนจดหมายถึงคนที่คุณรักนะคะ บอก ถึงสิ่งที่คุณอยากจะบอก เขียนขอบคุณ เขียนแสดงความรัก เขียนในสิ่งที่คุณอยากจะให้เขารู้นะคะ เขียนออกมาและอันนี้ก็เป็นหนึ่งสิ่งที่จะช่วยเยียวยาดูแลใจคุณ คุณอาจจะเขียนออกมา คุณอาจจะพอเขียนเสร็จ คุณอาจจะพูดนึกถึงคนที่คุณรักอยู่ต่อหน้า และพอเขียนเสร็จค่ะ คุณอาจจะเก็บจดหมายนี้นะคะ ไว้ข้างรูป หรือคุณอาจจะ จุดไฟ แล้วส่ง ให้ควันของจดหมายเนี่ยลอยขึ้นฟ้า เพื่อจะให้คุณได้ สื่อสารเชื่อมโยงถึงคนที่คุณรัก นะคะ นี่เป็นวิธีที่ งดงามแล้วก็เป็นวิธีที่ง่ายๆนะคะ ที่คุณจะสามารถทำได้ด้วยตัวคุณเอง หรือถ้าใครทำแล้วติดอะไรเขียนมาถามได้นะคะ เขียนมาในคอมเมนต์หรือทักมาทางส่วนตัว ถ้าจะขอคำแนะนำอะไรเพิ่มเติม และ อย่างที่ตู่เกริ่นไปค่ะว่าถ้าใคร ที่อยู่ในสภาวะที่ต้องการการดูแลเป็นพิเศษนะคะ หรือใครมีความรู้สึกว่าอยากจะได้รับการ support นะคะ ตู่ขออนุญาตแชร์ค่ะว่าถ้าใครอยากที่จะดูแลจิตใจ ถ้าใครอยากที่จะเยียวยาความเจ็บปวดที่เคยแบกไว้นะคะ ตู่อยากที่จะแนะนำว่าตู่กำลังจะมีคลาสที่ชื่อว่า Heal to Rise with Self Love นะคะ จะเป็นกระบวนการให้เราได้กลับมาเยียวยาหัวใจ หลังจากที่เราผ่านเรื่องราวที่เจ็บปวดค่ะ แล้วพอเราได้รับรู้ปลดปล่อยเรื่องราวความเจ็บปวดออกไปแล้วค่ะ ให้เราได้ connect กับพลังในตัวของเราค่ะ โอบรับพลังของตัวเรา และให้เราได้มีมันตราประจำตัวของเรา ให้เราได้ก้าวไปสู่ข้างหน้า ด้วยความรัก ด้วยความมั่นใจนะคะ กระบวนการนี้เป็นกระบวนการที่ตู่เองได้ทำกับตัวเอง แล้วก็เยียวยาตัวเองตอนที่ตัวเองผ่านความโศกเศร้า ผ่านความเจ็บปวด ผ่านความที่ตัวเองตกอยู่ในหลุมดำนะคะ แล้วพาตัวเองกลับขึ้นมา แล้วก็เป็นกระบวนการตู่ได้ที่ตู่ได้เรียนรู้ แล้วก็ประมวลมาจากกระบวนการต่างๆที่ได้เรียนรู้กับครูระดับโลกนะคะ กระบวนการนี้ตู่จะจัดขึ้นวันที่สอง พฤศจิกายนนะคะ ช่วงสองทุ่มจนถึง สี่ทุ่มนะคะ นั้นใครที่สนใจก็สามารถทักมาในคอมเมนต์นะคะ เพื่อที่ให้คุณได้เยียวยาหัวใจ ได้เยียวยาสิ่งที่คุณยังรู้สึกว่าคุณยังติดขัด รู้สึกถึงความเจ็บ ความปวด รู้สึกถึงสิ่งที่มันคุณแบกไว้อยู่นะคะ เพื่อจะให้ได้ปลดปล่อยสิ่งนี้ ความรู้สึกนี้ไป และให้คุณได้พร้อมในการที่จะเดินหน้านะคะ และสำหรับใครค่ะที่ต้องการยกระดับพลังงานขึ้น ไม่ใช่แค่เยียวยาปลดปล่อยความรู้สึกแย่ แล้วเป็นพลังให้คุณ ก้าวไปข้างหน้า ไม่ได้ต้องการแค่นั้น แต่ต้องการให้ชีวิตที่มันง่ายเบาสบายอยู่ในโฟลว์เหมือนกับคุณเสกได้นะคะ ก็จะมีอีกหนึ่งคลาสเป็นคลาสเต็มวันเลยค่ะ ที่จะช่วย support คุณให้ยกระดับพลังงานขึ้นมาอยู่ในระดับสูง เพราะเวลาที่เราอยู่ในระดับพลังงานสูงค่ะ เราดึงดูดสิ่งที่เราต้องการได้อย่างง่ายๆ เราจะอยู่ใน flow ของความง่ายความเบาสบาย แล้วก็เป็นคลาสที่ตู่รวบรวมเทคนิคนะคะที่ได้เรียนรู้มาจากอาจารย์แม่กฎแรงดึงดูดเอบราฮัมฮิกส์นะคะเป็นคลาสที่ชื่อว่าดึงดูดความมั่งคั่งแบบง่ายๆสบายๆค่ะเป็นคลาสหนึ่งวันที่จะเกิดขึ้นวันที่สิบสี่ธันวาคมนะคะดังนั้นถ้าใครดูแล้วว่า คลาสไหนที่ตอบโจทย์คลาสไหนที่จะช่วยให้คุณไปข้างหน้าด้วยความเบาสบายใจด้วยใจที่สงบด้วยใจที่มีพลังให้คุณได้ทำเป้าหมายให้คุณได้เกิดขึ้นนะคะก็แนะนำสองคลาสนี้ใครที่สนใจทักมาถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะใครที่ทักมาเป็นห้าคนแรกมีราคาพิเศษให้นะคะก็ทักมาถามทางคอมเมนต์นะคะส่วนถ้าใครนำกระบวนการที่ตู่แชร์วันนี้นะคะในเรื่องของการดูแลจิตใจผ่านความสูญเสียนะคะปลดปล่อยความโศกเศร้าใครที่ทำกระบวนการนี้แล้วรู้สึกยังไงแชร์มาในคอมเมนต์นะคะหรือถ้าใครมีคำถามอะไรทักมาถามได้นะคะก็ทักมาในคอมเมนต์ก็ได้หรือส่งมาทางส่วนตัวนะคะที่ ไลน์ แอดนะคะ C O A C H T O U ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะเป็นประโยชน์ให้กับคุณหรือถ้าคุณคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆของคุณคนในครอบครัวของคุณก็ฝากไลค์ฝากแชร์คลิปนี้ด้วยนะคะ และเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะวันนี้ไปก่อนค่ะสวัสดี